ส่วนมาตรการอีกหนึ่งมาตรการที่มีการดำเนินการไปแล้วนะครับแล้วก็เป็น เสียงตอบรับจากพี่น้องประชาชนได้เป็นอย่างดีก็คือเรื่องของการเดินทางในกรุงเทพมหานครนะครับซึ่ง
ค่ะ ใช่ค่ะ
สะดวกมากนะครับตอนนี้เนี่ยมีรถไฟฟ้าหลากหลายสีเลยให้เลือกใช้บริการตามพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นเหนือออกตกนะครับใต้นะครับก็มีการใช้บริการกันหลายสีแล้วก็ในส่วนของมาตรการที่รัฐบาลได้เข้ามาในการนำร่องนะครับก็มี2เส้นทางที่มีการ
ค่ะ
ลดราคาลงนะครับให้กับรถไฟฟ้าในเหลือ20 บาทตลอดสายนะครับพี่น้องประชาชนเข้าไปใช้บริการรถไฟฟ้านะครับไม่ว่าจะเป็นสายสีแดงนะครับกรุงเทพอภิวัฒน์สถานีรังสิตนะครับแล้วก็กรุงเทพอภิวัฒน์ตลิ่งชันนะครับแล้วก็สายสีม่วงนะครับสถานีคลองบางไผ่ถึงสถานี
ค่ะ
เตาปูนนะครับก็เปิดให้บริการตั้งแต่ 5 นาฬิกาจนถึง 24 นาฬิกานะครับ สายสีแดงเนี่ยหรือว่า SRT Red Line นะครับมี2เส้นทางครับคุณผู้ฟังเส้นทางที่1คือรถไฟฟ้าชานเมืองสายธานีรัตยานะครับหรือว่า ตั้งแต่กรุงเทพอภิวัฒน์ถึงรังสิตนะครับมี10สถานีด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นบางซื่อจตุจักรวัดเสมียนนารีบางเขนทุ่งสองห้องหลักสี่การเคหะดอนเมืองหลัก6แล้วก็รังสิตนะครับ ส่วนเส้นทางที่2นะครับสายนครวิถีนะครับหรือว่ากรุงเทพอภิวัฒน์ตลิ่งชันเขามี7สถานีนะครับมีบางซื่อบางซ่อนสะพานพระราม6บางกรวยกฟผ.บางบำรุและตลิ่งชันนะครับ ส่วนสายสีม่วงนะครับหรือว่า Purple Line นะครับรถไฟฟ้ามหานครสายฉลองรัชธรรมมีทั้งสิ้น16สถานีนะครับวิ่งมาตั้งแต่คลองบางไผ่ตลาดบางใหญ่สามแยกบางใหญ่บางพลูบางรักใหญ่บางรักน้อยท่าอิฐไสม้าสะพานพระนั่งเกล้าแยกนนทบุรี1บางกระสอศูนย์ราชการนนทบุรีกระทรวงสาธารณสุขแยกติวานนท์วงสว่างบางซ่อนแล้วก็เตาปูนนะครับก็มาเชื่อมกับอีก รถไฟฟ้าอีกหลากหลายสีในใจกลางเมืองนะครับ ส่วนเรื่องของเงื่อนไขในการใช้บริการนะครับคุณผู้ฟังรถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสายนี้นะครับกลุ่มผู้ที่เป็นผู้โดยสารทั่วไปจะเป็นราคาสูงสุด 20 บาทนะครับตลอดสายหากว่าท่านเดินทาง 1-2 สถานีที่มีราคาไม่ถึงไม่เกิน 20 บาทเนี่ยก็จะคิดอยู่ในค่าบริการก็ประมาณ 14-20 บาทนะครับ
ค่ะ
ส่วนผู้ที่ถือบัตรประเภทบัตรเหมาจ่ายนะครับ Transit Pass Red Line XBMTA เขามีเงื่อนไขคงเดิมนะครับในรถไฟฟ้าสายสีแดงแล้วก็รถโดยสารขสมก.ครับแต่ก็ยังไม่ได้รับสิทธิรถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสายครับ ส่วนผู้ที่เป็นผู้โดยสารเด็กผู้สูงอายุพระภิกษุจะได้รับส่วนลด 50% นะครับราคา 7-20 บาทนักเรียนนักศึกษาได้รับส่วนลด 10% ก็จะอยู่ที่ราคาประมาณ 13-20 บาทนะครับจากอัตราค่าโดยสารเดิมครับส่วนกลุ่มผู้โดยสารที่ได้รับสิทธิ์ลดหย่อนค่าโดยสารหากระยะการเดินทางมากกว่า 20 บาทก็จะได้รับสิทธิ์ชำระเงิน 20 บาทนะครับแล้วก็สิทธิ์ลดหย่อนตามเดิมหากเดินทางในระยะไม่เกิน 20 บาทตลอดสายตาม 20 บาทตามเดิมนะครับก็เชิญชวนคุณผู้ฟังนะครับไปใช้บริการรถไฟฟ้าที่มีการนำร่องทั้งรถไฟฟ้าสายสีแดงแล้วก็
ค่ะ
รถไฟฟ้าสายสีม่วงด้วยนะครับเป็นการ ลดในเรื่องของฝุ่น PM 2.5 ได้ด้วยนะครับคุณเพ็ญประภัย
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
นะครับการใช้ขนส่งมวลชนสาธารณะแบบนี้นะครับ
ถูกต้องค่ะใครที่อยู่ใกล้บ้านนะคะเป็นเส้นทางอยู่แล้วก็ไปลองใช้บริการกันได้ค่ะ